วัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องพอใจพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆนะคะสนใจนะคะแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สิบเจ็ดของน้องแล้วนะคะ ก็มีพระมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็อย่า แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่หนึ่งเป็นพระคุณแผนนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวพระกันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์ละสองร้อยบาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่สองนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมนะคะ ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จองค์นี้นะคะ เป็นพญาครุฑอยู่ด้านหลังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สาม รายการที่สามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จมีทั้งหมดประมาณสิบรายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ มีหลากหลายเนื้อหลากหลายพิมพ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีคราบลักนะคะ มีคราบลักตรงฐานนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารโรยนะคะ มีเนื้อมวลสารโรยด้านบนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้นะคะ มีคาบนะคะ มีคาบรักนะคะ แล้วก็ปิดทองด้านขอบข้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่แปดสองนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญพระอุปชาอีนะคะ วัดสัตหีบนะคะ พระอุปชาอีวัดสัตหีบปีสองสี่เจ็ดสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวรายการที่สิบห้านะคะ ด้านหลังนะคะ มีรอยตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ หลวงปู่ดูวัดสแกปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รูปทรงคล้ายๆพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ พระหูยานนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งเจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญมเหสวนนะคะ เหรียญพระมเหสวนนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ วัดพระญาติการามอยุธยานะคะ รายการที่ยี่สิบสามต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญ หลวงพ่อโสธรนะคะหลวงพ่อโสธรนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบสี่ด้านหลังเป็น พระมหากษัตริย์นะคะเก้าพระองค์นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะด้านหลังมีรอยโรยมวลสารนะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะเป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะพศสองห้าสามแปดนะคะพศสองห้าสามแปดนะคะด้านหลังนะคะมีตัวยันอักขระแล้วก็มีรอยจานด้วยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็น เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นเจริญพรบนนะคะเหรียญเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นพระปิดตานะคะเนื้อชุบรักสีแดงนะคะองค์นี้นะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะองค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะจัมโบ้มีเส้นเกศานะคะมีรอยเส้นเกศานะคะเขียนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะคะองค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะรอสอสองร้อยนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะปีพศสองห้าห้าสองนะคะหนุมานเชิญธงนะคะด้านหลังองค์นี้รายการที่สามสิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระรูปทรงใบโพธิ์นะคะ สองพันสี่ร้อย นะคะ องค์นี้นะคะด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระเลขแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งรายการที่สามสิบสี่นะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงปีสองห้าศูนย์สามนะคะ อายุแปดสิบสองปีนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ เป็นรูปทรงใบโพแบบนี้เลยนะคะ ทรงหัวใจนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตามีคราบรัก ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญเสือคาบดาบนะคะ เสมาเสือคาบดาบหลวงพ่อพัดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสุวรรณมณีหรือเปล่า องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกล้วยนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ องค์นี้รายการที่สี่สิบสามด้านหลังเขียนที่ระลึกนะคะ ด้านหลังเขียนที่ระลึกนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ เหรียญเสมานะคะ เหรียญเสมาปีสองห้าสี่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแพรนะคะ เหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์สิงห์บุรีนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระ หลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ทรงกล่องไม้ขีดสองหน้าแบบนี้เลยนะคะ ทรงกล่องไม้ขีดสองหน้านะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบแปดนะคะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ เลี่ยมเก็บผิวกันน้ำให้แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญเสือหัวขาดนะคะ เหรียญเสือหัวขาดนะคะ รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบนะคะ รายการที่ห้าสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ ก็ทั้งหมดห้าสิบรายการนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ